สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวใหญ่ปราสาทสายฟ้านะครับกัปตันโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับสยบทุกข่าวลือจรดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่1 ปีนะครับ โอ้ยคือตอนไหนเถอะครับพ่อแม่พี่น้องคือบ่ต่อจัก3อยู่ต่อแน่นอนกัปตันอุ้มนะฮะธีราทรบุญมาทันยอดแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยตัดสินใจต่อสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกไป1 ปี ข่าวดีสำหรับแฟนบอลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อโกอุ้มกัปตันทีมธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายกัปตันทีมโคสกันและหัวใจของทีมได้สรุปทุกกระแสข่าวลือเรื่องอนาคตของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการจรดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรบุรีรัมย์ออกไปอีก1 ปี การยืนยันข่าวอย่างนี้มาจาก Transfer Market Web เว็บไซต์ฐานข้อมูลนักฟุตบอลที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะฮะซึ่งได้อัปเดตสถานะสัญญาของธีราทรบุญมาทันว่าได้มีการขยายสัญญาออกไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งต่อทัพปราสาทสายฟ้าในการเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงเพราะไม่เพียงแต่จะรั้งตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของประเทศเอาไว้กับทีมได้เท่านั้นแต่ยังเป็นการรักษาผู้นำและประสบการณ์อันเหลือล้นของกัปตันอุ้มให้เป็นกำลังหลักในการป้องกันแชมป์ไทยลีกและความสำเร็จในทุกรายการต่อไปนะจ๊ะ แฟนบอลซอกกลาวได้เฮกันสุดเสียงแน่นอนนะจ๊ะกับการอยู่ต่อของกัปตันทีมคนเก่งของเรารายนี้ ซึ่งสิ้นสุดทุกกระแสข่าวลือปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกาศข่าวดีให้แฟนบอลได้เฮกันทั่วหน้านะครับ จวดพี่น้องจวด โดยมุมมองจากนักวิเคราะห์นะครับคุ้มเกินค่าแน่นอนเพราะนี่คือเหตุผลว่าทำไมโกอุ้มจึงจรดปากกาในครั้งนี้ถึงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะฮะ 1. ด้วยคุณภาพฝีเท้าอายุทำอะไรไม่ได้แม้ตัวเลขในบัตรประชาชนโกอุ้มจะเพิ่มมากขึ้นแต่คลาสบอลของธีราทรยังคงเป็นเบอร์ต้นๆนะจ๊ะของเมืองไทย เขาไม่ใช่แค่แบ็กซ้ายนะครับแต่คือมันสมองของทีมอย่างแท้จริงการวางบอลยาวเปลี่ยนแกนที่แม่นยำ killer pass ที่พร้อมที่จะสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทุกวินาทีและที่สำคัญคืออาวุธหนักในลูกตั้งเตะนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือเตะมุม ยังคงเป็นทีเด็ดที่สามารถตัดสินเกมได้เสมอนะครับ ก็ไม่ต้องบอกเลยนะฮะประสบการณ์เนี่ยโกอุ้มเหลือเฟือ ประเด็นที่2นะครับก็คือภาวะผู้นำและ DNA ของผู้ชนะ นี่คือสิ่งที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เลยนะฮะการมีพี่ใหญ่อย่างธีราทรบุญมาทันอยู่ในห้องแต่งตัวคือการที่มีผู้นำที่พร้อมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมถ่ายทอดประสบการณ์อันล้ำค่าจากการแข่งขันในเจลีกและเป็นแบบอย่างของความเป็นมืออาชีพให้กับรุ่นน้อง ด้วย DNA ของผู้ชนะนะครับที่ฝังอยู่ในตัวของโกอุ้มของเรานี่คือสิ่งที่ช่วยยกระดับจิตใจของทีมในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับเกมที่ใหญ่และกดดันและ 3. มูลค่านอกสนามที่ประเมินค่าไม่ได้กัปตันโกอุ้มนะฮะไม่ใช่แค่นักฟุตบอลแต่เขาคือไอคอนของวงการฟุตบอลไทยนะจ๊ะการต่อสัญญาครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาฐานแฟนคลับแต่ยังส่งผลดีต่อภาพลักษณ์และมูลค่าทางการตลาดของสโมสรอย่างมหาศาลนะฮะเขาคือแม่เหล็กดึงดูดทั้งแฟนบอลและสปอนเซอร์ และที่สำคัญนะครับเสื้อนี่ขายไม่หวาดไม่ไหวนะฮะขายได้กำไรเป็นเทน้ำเทท่าบทสรุปการต่อสัญญา1 ปีเนี่ยให้กับธีราทรบุญมาทันจึงไม่ใช่แค่การซื้อใจแฟนบอลแต่เป็นการเซ็นสัญญาตามความรู้สึกนะครับมันคือการตัดสินใจทางกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดบุรีรัมย์ได้เก็บรักษาทั้งคุณภาพฝีเท้าความเป็นผู้นำและสมบัติอันล้ำค่าของสโมสรเอาไว้ได้อย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลถือเป็นการตอกหมุดย้ำความพร้อมในการไล่ล่าทุกแชมป์ที่จะถึงนี้อย่างไม่ต้องสงสัยนะฮะจวดอย่างเดียว ด่วน ระอุอาเซียนบุรีรัมย์จอโคจรมาฟัดกับฮองฮันยาลายศึกถ้วยเอเชียรีแมตช์ที่แฟนบอลรอคอยว้ายจังสีมันกับมั่นนะครับ อาเซียนเอลกาซิโก หลงพันหัวนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์ไทยลีกมีโอกาสสูงที่จะโคจรมาพบกับฮองฮันยาลายยอดทีมจากเวียดนามในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียถ้วยใหม่ AFC แชมเปี้ยนลีกวงการฟุตบอลอาเซียนเตรียมลุกเป็นไฟครับเมื่อมีความเป็นไปได้สูงที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์ไทยลีกสมัยล่าสุดจะโคจรมาทำศึกแห่งศักดิ์ศรีกับฮองฮันยาลาย ยอดทีมจากเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย AFC แชมเปี้ยนลีกหรือ ACL ฤดูกาล 2025-2026 ที่กำลังจะมีการจับฉลากในเร็วนี้โดยการพบกันของทั้งสองทีมไม่เป็นเพียงแค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่มันคืออาเซียนเอลกาซิโกที่แฟนบอลทั้งภูมิภาครอคอยเป็นการวัดระดับมาตรฐานฟุตบอลลีกของชาติมหาอำนาจลูกหนังแห่งอาเซียนอย่างแท้จริง สิ่งที่พิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของเกมนี้ได้ดีที่สุดก็คือการพบกันในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งได้สร้างปรากฏการณ์ปลุกกระแสแฟนบอลทั่วอาเซียนและเอเชียให้หันมาจับจ้องชนิดติดขอบจอมาแล้วด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันไม่มีใครยอมใครและกองเชียร์ที่พร้อมสนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ดังนั้นหากผลการจับสลากเป็นใจให้ปราสาทสายฟ้าต้องมาดวลกับยอดทีมจากเวียดนามอีกครั้งในฤดูกาลนี้รับประกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นการรีแมตช์ความมันและความดุเดือดจะทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าสมศักดิ์ศรีแมตช์หยุดโลกอาเซียนเอลกาซิโกที่แฟนบอลทั่วทั้งภูมิภาครอคอยอย่างแท้จริงนะฮะโอ้ สุดยอดสุดยอด สุดทึ่งเผยโฉมฟูโตชิอิเคดะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหลังคุมทีมชาติไทยได้เพียง 5 เดือนนะครับเหตุจังไหนนี่ครับฟูโตชิอิเคดะนะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมนำชบาแก้วลุยศึกสำคัญฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ โดย เอคิดะในวัย 54 ปีนะครับเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานับถึงตอนนี้ผ่านมาและทำงานร่วมกันกับทีมเราแค่ 5 เดือนนะฮะและกำลังจะพาทีมลงสนามในทัวร์นาเมนต์แมตช์สำคัญที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมเปิดโฉมฟูโตชิเอคิดะหลังผ่านมาแค่ 5 เดือนเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็ดูว่าเถ่าลงครับพี่น้องโอ้ยกูละเงิด และทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมสายกับอินเดียมองโกเลียติมอร์เลสเตและอิรักโดยจะแข่งขันจะจัดแบบพบกันหมดนะครับคัดเอาทีมแชมป์กลุ่มจากทั้ง 8 กลุ่มรวมกับอีก 4 ชาติเข้ารอบอัตโนมัติได้แก่ออสเตรเลียเจ้าภาพจีนแชมป์เก่าเกาหลีใต้รองแชมป์เก่าและญี่ปุ่นอันดับที่ 3 เพื่อเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียในปี 2026 นะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับนัดแรกคือวันที่ 26 มิถุนายนนะครับตรงกับวันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทย 19.30 น.ไทยพบติมอร์เลสเต นัดที่2นะครับวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งเช่นเดิมไทยพบอิรักนัดที่3นะครับวันพุธที่2 กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งเหมือนเดิมมองโกเลียพบไทยและนัดสุดท้ายนะครับวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งไทยพบอินเดีย ทุกการแข่งขันทุกนัดนะฮะ จัดที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีถ่ายทอดสดทางเพจไทยวูแมนฟุตบอลนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจทีมหญิงของเราด้วยนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็น รอบเช้านะครับของวันที่ 25 มิถุนายนนะฮะ